เมื่อขับรถไปถูกขับจี้ท้ายหรือขับปาดหน้าแม้จะยังไม่มีการเฉี่ยวชนกันกฎหมายให้สามารถเอาผิดได้ทันทีทราบหรือยัง สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช การขับรถไปบนท้องถนนบางครั้งก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าขับไปดีๆแล้วทุกคนจะยินดีญาติดีกับเราไปทุกคนบางคนก็อารมณ์ร้อนทะเลาะกันมาในรถหรือผิดกับสามีภรรยาหรือทะเลาะอะไรกันก็แล้วแต่สุดท้ายก็มาลงกับเพื่อนร่วมทางขับไปบางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยมาขับจี้ท้ายหนักหน่อยขับแซงเข้าไปปาดนะฮะแล้วมีการตบเกือบตกถนนนะฮะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน ซึ่งในการที่เราขับรถไปโดยที่ว่ายังไม่มีการชนก็ดีแต่ถูกรถขับจี้ขับปาดนะการที่เราจะสามารถเอาเรื่องเอาความได้เนี่ยกฎหมายได้กำหนดในเรื่องนี้ไว้นะครับถ้าเป็นกรณีว่าขับไปโดยที่ว่าเขาเจตนาขับปาดและชนนะฮะตรงนี้จะถือว่าเป็นเจตนาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ถ้าเราได้รับบาดเจ็บก็ถือว่าเป็นการทำอันตรายนะให้เกิดอันตรายแก่กายตามมาตรา 295 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนโทษนะฮะโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีแต่ถ้ากรณีบาดเจ็บสาหัสนะฮะตามมาตรา 297 โทษก็จะหนักขึ้นนะฮะจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปี แต่ถ้ากรณีว่าไม่ได้ชนนะฮะมีการปาดกันธรรมดาในตรงนี้กฎหมายอาญาได้กำหนดในมาตรา 80 ไว้ว่ากรณีว่าการกระทำความผิดได้เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่บรรลุผลหรือการกระทำไม่สามารถบรรลุผลได้ผู้นั้นพยายามกระทำความผิดต้องรับโทษ2 ใน 3 ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น เอาล่ะสิ นั่นก็คือว่ากรณีว่าคุณขับรถไล่นะฮะและมีการขับตบโดยที่เจตนาจะให้รถเขาตกข้างทาง นั่นก็คือว่าความผิดมันได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะแต่ไม่บรรลุผลเนื่องจากว่าเราเบรกทันหรือหักหลบทันจะถือว่ามีความผิดแต่บอกเฮ้ยจะผิดสาหัสหรือว่าบาดเจ็บได้รับอันตรายแก่กายนั่นคุณต้องไปดูที่ความเร็วรถ ถ้าความเร็ว 50-60 นั่นก็คืออาจจะเบรกหรือหยุด และถ้าเกิดว่ารถตกถนนไปก็อาจจะได้รับอันตรายแก่กายนั่นคืออาจจะเป็นข้อหาพยายามกระทำความผิดตามมาตรา 295 แต่ถ้าเกิดว่ารถขับไปด้วยความเร็วนะฮะ 80 ถึง 100 แล้วกรณีถนนเป็น 4 เลนรถขับกันด้วยความเร็วอาจจะเฉี่ยวชนกันหรือมีรถสวนมาทำให้เกิดอันตรายนั่นอาจจะถึงข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัส พยายามทำร้ายสาหัสหรืออาจเข้าถึงพยายามฆ่าได้ทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปชนรถเขาแล้วกิ้งตกถนน หรือมีรถที่สวนมาชนบวกประสานงานคุณอาจตายได้นั่นก็คืออาจจะเป็น 80 ประกอบ 288 นั่นคือพยายามฆ่าหรือ 80 ประกอบ 297 นั่นคือพยายามทำร้ายร่างกายสาหัสได้เห็นหรือยังว่าแม้นจะยังไม่ชน แต่ความผิดได้ลงมือกระทำแล้วแต่ไม่บรรลุผลเพราะว่าเราเบรกหรือเราสามารถหักหลบได้ทันนั่นจะถือว่ามีความผิดตามมาตรานี้ทันทีในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้ชัดเจนเลยนะฮะแม้นไม่ชนก็ต้องถือว่ามีความผิดเกิดขึ้นทันที เป็นฎีกาที่ 1003/2512 จำเลยขับรถแซงรถผู้เสียหายขึ้นไปด้วยความเร็วแล้วหักพวงมาลัยให้ท้ายรถจำเลยปัดหน้ารถผู้เสียหายจนรถผู้เสียหายฉลับไปจนเกือบตกถนนนั้น <coughs> หากถนนนั้นเป็นที่สูงหรืออยู่หน้าผาสูงชันย่อมเล็งเห็นผลได้ว่า ถ้ารถคว่ำลงไปแล้วทั้งรถทั้งคนย่อมถึงซึ่งความพินาศเห็นผลได้ชัดเจนว่าผู้เสียหายย่อมได้รับอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นแม้รถยนต์ของผู้เสียหายจะยังไม่ตกถนนลงไปจำเลยก็มีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นและไม่จำต้องคำนึงถึงความว่าคนนั่งภายในรถจะมีตัวป้องกันหรือไม่ แต่เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าถนนตรงที่เกิดเหตุสูงจากพื้นแค่ประมาณ1เซนหรือ1เมตรขณะเกิดเหตุผู้เสียหายขับรถอยู่ในความเร็วที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อถูกจำเลยเอาท้ายรถปาดหน้ารถผู้เสียหายก็แตะเบรกรถหยุดได้ทันและเครื่องดับเองล้อรถด้านซ้ายยังห่างขอบถนนอีก1ศอก ผู้เสียหายจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอันใดจึงถือได้ว่าจำเลยมีเจตนาพยายามฆ่าผู้เสียหายให้ถึงแก่ความตายยังไม่ได้เพราะถึงหากรถผู้เสียหายตกลงไปโดยผู้เสียหายนั่งอยู่ภายในรถก็ไม่แน่ว่าจะถึงแก่ความตายแต่ก็พอคาดหมายได้ว่าอย่างน้อยผู้เสียหายย่อมได้รับการกระทบกระเทือนอันตรายบาดเจ็บซึ่งจำเลยน่าจะเล็งเห็นผลอันเกิดแก่ผู้เสียหายได้ดังนั้นจำเลยจึงมีความผิดฐานพยายามทำร้ายผู้เสียหายเป็นอันตรายถึงบาดเจ็บตามมาตรา 295 ประกอบ 80 นะฮะนั่นก็คือว่ากรณีว่าขับปาดต้องดูที่ความเร็วรถดูที่สภาพถนนดูความสูงของถนน ถ้าการปาดของเขาอาจทำให้เราถึงกับตกถนนหรือรถสวนมาบวกถึงแก่ความตายได้นั่นคือเป็นการลงมือกระทำความผิดไปแล้วแต่ไม่บรรลุผลเนื่องจากว่าสามารถเบรกหรือหยุดหรือจอดได้ทันนั่นคือต้องรับโทษ2ใน3ถ้าเป็นกรณีพยายามฆ่าก็น่าจะจำคุกถึง10ปีขึ้น แต่ถ้าเป็นข้อหาทำร้ายบาดเจ็บสาหัสตัวนี้2ใน3ของโทษ10ปีก็ต้องถือว่าประมาณ6-7ปีได้เหมือนกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากรณีเราถูกปาดนะฮะเราอย่าไปสมัครใจทะเลาะวิวาทคือปาดมากูปาดกลับปาดไปปาดมาเราจะไม่ใช่ผู้เสียหายเผลอๆเราจะโดนข้อหาร่วมกันพยายามทำร้ายคนอื่นหรือพยายามฆ่าคนอื่นได้ นอกจากนั้นการที่เราไปพูดยั่วยุถ้าเขาปาดมาตะโกนด่าแม่เขาตะโกนด่าพ่อด่าบรรพบุรุษเขานั่นถือว่าคุณสมัครใจทะเลาะวิวาทคุณจะไม่ใช่เป็นผู้เสียหายในการที่จะไปแจ้งความเขาได้และคุณอาจจะถือว่าร่วมกันในการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลอื่นนั่นคือขับฉวัดเฉวียนปาดมากูปาดกลับมันปาดมากูปาดกลับนะฮะแต่ทางที่ดีเมื่อเจอเหตุการณ์ปั๊บนะฮะ1อย่าไปด่าอย่าไปยั่วยุ2เตรียมกล้องนะฮะถ่ายรูปเลยว่ามีการปาดหน้าปาดหลังถ่ายความเร็วรถว่าความเร็วเท่าไหร่ถนนสูงเท่าไหร่สภาพพื้นถนนมีสะพานไหมถ่ายและ เมื่อมีการปาดเสร็จปั๊บให้เรารีบเลี้ยวเข้าไปสถานีตำรวจนะฮะซึ่งอยู่ในท้องที่ที่ใกล้ที่สุด เพราะกฎหมายอาญาถือว่าการแจ้งความต้องแจ้งในท้องที่เกิดเหตุเท่านี้เราก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับบุคคลซึ่งชอบขับซิ่งชอบขับปาดหน้าหรือชอบขับแกล้งคนอื่นได้ทันที มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆเดี๋ยวทนายนนท์ก็จะแวะมาเติมเต็มให้เช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ